อะไรบ้าง บ้านผีสิง เป้าเล็กๆน้อยๆไหนเลยปะล่ะ ไม่ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นะคะ กับ Walk by Pinnee วันนี้ไปอยู่ที่วัดบางไผ่พระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีนะจ๊ะอำเภอบางบัวทอง เขามีงานสารทเดือนสิบอ่ะ มีตั้งแต่แปดกันยา แปดกันยาถึงวันที่เท่าไหร่นะ <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหาก่อน หา location ก่อน ครับเขาขายลูกชิ้น ลูกชิ้นทำเอง นะซื้อไปรู้สึกอร่อยเหมือนกันเนาะนี่ จะมาถึงนะ ตอนนี้สี่โมงยังไม่ห้าโมงส่วนโดนจากหน้าวัดเขามีที่จอดรถในตัววัดข้างหน้า แล้วเราก็ลงเดินจอดรถลงมาจอดเลยก็จอดมีอาหารสัตว์ มีสัตว์
นี่คือบางไผ่
ก็นั่นแหละก็เนี่ยบางไผ่
บางไผ่
เออ สับสนกันอยู่สองที่เนี่ยดูกุ้งถังที่แปลกดีคุณ อุ้ยดูกุ้งกุ้งอบวุ้นเส้น นี่บอกกุ้งอบวุ้นเส้นน่ากินเนาะ
มีนิดเดียว
เออ อุ้ยเดี๋ยวนี้จัดใหญ่อลังการดาวล้านดวง
เขาบอกว่ามีบอลลูนไง
เออบอลลูนอยู่ไหน
ก็มันยังไม่เปิดเลย
หรอเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาจัดใหญ่อ่ะ แต่เรามางานเขายังไม่ค่อยตั้งหรือเปล่า
ไม่เดินอย่างนี้ก็ตั้งแล้ว
มาตามภาษาแบบงงๆ ตรงนี้เดินมีไปอีกนะเป็นซอยเล็กๆนี้เข้าไปได้อีก ตอนนี้เราเข้ามาทางโดมก่อน ที่โดมใหญ่ๆก่อนเออ พอเดินเข้ามาเขาเขาเขาทำให้มีโดมซะแล้วก็จะฝนจะไม่ตกอ่ะโอ้นี่ ลูกอุดร น่ากินเนาะ พี่น้องน่ากินเนาะ เออ นี่ไงเป็นยำ มันเป็นมี เอาน้ำอะไรดีคะน้ำอะไร
ถามมาละ
เออเออเออเลย เอาก่อนลำไยก่อนถ้าดูพี่น้องเดินไปนู่นเขามีเต็นท์แค่ช่วงข้างหน้านะแต่ก็อย่างน้อยสองซอยก็ทำให้เราแบบไม่เปียกฝนอ่ะ คนก็เริ่มทยอยมาละรอทาง เลิกเรียนกับเลิกงานเนี่ยเขาก็ตามมาเที่ยวกัน เพราะจริงๆแล้วอ่ะงานแฟร์ส่วนมากเขาจะต้องสตาร์ทกันที่ห้าโมงเย็น แต่นี้เรามาธุระมาถึงอะมาธุระที่เวสเกตพี่จะบอกให้ที่เวสเกตนะมี ฉีดวัคซีนวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีเข็มละสามร้อยยี่สิบบาทเองมีเช็คภูมิเช็ค เชื้ออะไรก่อนด้วยนะอันนั้นส่วนเวทีเหรอ มาได้ถ้าใครสนใจมาเวสเกตนะเพราะวันนี้มาเวสเกตก็จะมา ฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีสำหรับคนที่เกิดก่อนปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้าเออ ใช่สิก็เราสูงวัย สูงวัยแต่เขาไม่ได้มีวัคซีนไว้ แต่ยุคนี้นี่เขาก็มีพัฒนามีแก้แก้แก้เกมนะ วงปากกอง พอมาช่วงที่มันยังไม่ใช่ช่วงคับคั่งของผู้คนอ่ะ ก็กลายมาเป็นการจัดแจงที่เขาจัดของขายอ่ะเออนี่ค่ะเดิน ในส่วนของเนี้ยมีนี่ ขนมจีนน้ำวน แล้วก็เราเราหาความเป็นใต้อยู่ว่า นี่ความแกงใต้เอาเลยเหรอ <laughs> น้องเอาอะไรฝากพ่อเปล่า พ่อ
ไฟฟ้าด้วย
เออ คือในโดมนี่ผสมผสานนะคะทั้งของกินของใช้เสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ย ผสมผสานไม่ได้แยกประเภทหมวดกันไป แต่ถือว่ามีโดมให้อลังอลังการแต่แค่นาบริเวณ ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ประมาณประมาณสี่สิบเมตรสี่สิบห้าสิบเมตรเองเต็นท์นะคะ ที่เดินมาจากเต็นท์เสร็จแล้วเดินไป survey อ้วนๆทางนี้ก่อนขอทางนี้ อ้วนครับทางนี้ แล้วก็เดินวนออกมา เออ
ไม่ค่อยมีอะ
ใช่ก็คราวที่แล้วก็บอกว่าบางไผ่เขาจะมินิมอลหน่อยๆพอซอยนี้ก่อนที่จะติดสนามที่ก็น่าจะมีของเล่นนะจริงๆอ่ะ แต่เขาก็มีขายของค่ะ ขายของทั่วๆไป คือจริงๆอ่ะ feeling คืองานแฟร์ เฮ้ยนี่ไงข้าวต้มปลาเอาไหม เรากินกันไหมเดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านอ่ะ แพะน่ารัก แพะน่ารักเออ มีหมูไม้ละสามบาท ขายเอาสังคมป่าวะไม้ละสามบาทนี่ไงกระต่าย อืม แล้วตกปลาด้วยค่ะ เหมือนมีข้าวหลามเดินมา เนี่ยด้วยความมาเร็วเกินแต่ว่าถ้ามาเย็นกว่านี้ช่วงนี้นี่มาวันที่สี่เก้า มาวันที่เก้าเดี๋ยวกลัวฝนตกอะช่วงนี้เขาว่าถึงวันที่สิบเอ็ด ต้องระวังหน่อยนี่ค่ะมาตรงนี้ ตรงนี้ขายเสื้อผ้า อ๋อสนามตรงนู้นมีด้วยนี่ อ๋อแล้วแล้วคุณผู้ชายเดินไปทางไหน อ๋อตรงนู้นเป็นของเล่น เนี่ยค่ะมีจิว เจาะหู อ๋อร้านอยู่ตรงกลาง ตรงนี้เดินเข้ามาจะเป็นเหมือนโซนเครื่องเล่นนะคะ แล้วเขาไม่ได้มีหลังคา โอ้โหแล้วถ้าฝนตกอะ เกมเลยนี่นี่นี่ดูดูความลมความ ผิวไหว วันนี้มีบ้านบงบ้านบอลเดี๋ยวกัน อือ โอ้ในส่วนของเวที แฉะหน่อยแต่ว่าได้ นะคะดู ที่เห็นนะมีแทมโพลีนมีม้าหมุน มีตักปลา มีรถแบ็คโฮคีบขนม มีของเล่นแล้วก็มีบ้านบอล บ้านลมอยู่สองหลัง มีบ้านผีสิงเออ ฝนมาแล้วก็ฝนจะยาวถึงวันที่สิบเอ็ดซึ่งวันนี้วันที่เก้า เก้าสิบสิบเอ็ดอีกสามวัน แม่ค้าพ่อค้ากระต่ายเยอะมาก กระต่ายเยอะ เออ แล้วดูฟ้ามืดมัวดินแล้วเนี่ยตรงนั้นเป็นขนม ฟ้ามืดมัวดินแล้ว เนี่ยพอแล้วแล้วแล้วดูเขาจะตั้งเสร็จแล้วฝนก็จะมางงปะล่ะเออ ช่วงนี้เนี่ยสู้กันทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง แม่ค้าก็ต้องสู้พ่อค้าก็ต้องสู้ คนเดินยังต้องสู้เลยเพราะว่ามาถึงแล้วถ้าเจอฝนก็คุณก็เดินไม่ได้ไงถูกปะล่ะเออ แต่โดยทั่วไปก็เป็นพื้นฐานงานวัด เลยนะ ซึ่งมีเข้าใจว่าจริงๆก็จะมีอะไรที่เป็นความ feel signature ของสารทเดือนสิบบ้างอะไรเงี้ย ยังไม่เห็น เนี่ยโซนทำบุญปะ ไม่เคยมาเข้าทีแล้วตรงนี้จะเป็นโซนทำบุญ แต่อย่างว่าเขาทำเป็นงานสารทเดือนสิบอะเนาะ ครับ เล่น ชิ้นละร้อย Slurpee เกล็ดหิมะ แล้วยังตั้งไม่จบด้วย เออ เห็นไหมเดินครบแล้ว ที่ขวดเวลาเคยมีคนมาเม้นนะ ว่าเดินห้านาทีก็จบดิฉันเราเดิน ฮะไปไหน
อ๋อเขาอยากไปปัก
อ๋อ ทำบุญไง เออ นะครับ ตอนนี้คือ เข้าห้าโมงแล้วนะทำบุญครับสารทเดือนสิบครับทำบุญส่งตายายชิงเปรตครับ อ่านี่ไง จบแล้วไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เดินงานแฟร์ ใช้เวลาสิบนาทีไม่เกินจริง
เนาะ
<laughs> ว่าในโมจิครีมชีสสด ที่บอกว่าเขาอยากลองกันแต่ก้อนมันหนมห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าอ่ะโหเป็นไงแรงปะราคาเออไปลองหรือเปล่าวะลองว่าวะ
เอามาตั้ง
ผลไม้สดไงเออมาห้าเก้ามาลอง ไปแล้วนะใครยังมาเที่ยวได้นะงานมีแปดถึงสิบสี่กันยานะจ๊ะ วันนี้ไป วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายครับ วัดบางไผ่พระอารามหลวงอยู่บางบัวทองนนทบุรีนะสวัสดีจ้ะ